เปิดเรื่องมาก็ได้มีเด็กผู้หญิงสองคนนะฮะ เขาได้กระโดดฆ่าตัวตาย พร้อมกับน้ำตาไหลแล้วก็หัวอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ และฉากก็ตัดมาในเช้าวันหนึ่งได้มีเด็กผู้ชายมาขอผู้หญิงที่กระโดดตึก แต่ผู้หญิงก็ปฏิเสธแล้วก็วิ่งหนีออกไป หาเพื่อนนะฮะ แล้วเขาบอกว่าไปทำงานพิเศษสาย แล้วก็ไปที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง และพวกเธอก็ได้มาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะฮะ แล้วก็คุยกันตามภาษาผู้หญิง แล้วก็แต่งตัวแล้วก็เรียกลูกค้าเข้าร้านแล้วก็บีบซอสมะเขือเทศใส่นะฮะ แล้วเขาก็ท่องคาถาจงอร่อยขึ้นแบบ แล้วเขาก็เดินกลับบ้านนะฮะนางเอกชื่อว่าซาโตะ แล้วก็กลับบ้านมาถึงก็ได้เจอน้องโลลีนะฮะ น้องโลลีชื่อว่าชิโอะซังนะฮะ แล้วเขาก็ได้เข้ามากอดซาโตะจังด้วยความเป็นห่วงแล้วสาวนี่ก็ไปอาบน้ำด้วยกัน ใครอยากดูฉากนี้ก็เข้าไปดูอนิเมะ แล้วเขาก็เข้าไปนอนด้วยกันนะฮะ ก็ท่องบทสวดว่าเหมือนคนแต่งงานกันอะแล้วเขาก็ได้นอนด้วยกันนะฮะ แล้วก็ตัดมาเช้าวันหนึ่งซาโตะก็ได้งานใหม่เขาก็จะไปทำงานน้องโลลิกเราก็เศร้าเลยนะฮะ แล้วซาโตะบอกว่าไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวเราจะกลับมานะ แล้วเขาก็ได้แนะนำตัวกับ เพื่อนๆในงานแล้ว ผู้จัดการก็บอกว่าตั้งใจทำงานนะ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาสอนนะฮะ แล้ว ตัดมาที่บ้านแล้วเขาก็คุยโทรศัพท์กับเพื่อน ว่างานเป็นไงอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดมาอีกวันหนึ่งนะฮะ แล้วก็ได้มีไอ้ผู้ชายผมเหลืองมาสารภาพรัก แต่ก็โดนซาโต้ปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยอย่างรวดเร็วนะฮะ ว่าฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ทำให้ไอ้ผู้ชายหัวเหลืองก็ เหวอไปเลยทีเดียว และเพื่อนๆก็บอกว่าซาโต้จังช่วยยิ้มหน่อยแล้วซาโต้จังก็ยิ้ม ยิ้มน่ารักเลย แล้วเพื่อนเราก็ น่ารัก แล้วก็ตัดมาได้มีผู้จัดการมามองใช่ปะวะ และซาโต้ก็รีบกลับบ้านนะฮะแล้วซาโต้ได้ไปแอบดูอะไรสักอย่างชะเง้อมอง เห็นผู้จัดการกับไอ้ผู้ชายหัวเหลืองอยู่ด้วยกันซาโต้ก็ปิดปาก แล้วก็เดินกลับบ้านไป เช้ามาก็ท่านผู้จัดการก็บอกว่าทำงานล่วงเวลาได้นะซาโต้จังก็ได้ถามว่าทำไมล่ะคะผู้จัดการเขาบอกว่าคนไม่พออ่ะเธอต้องรับผิดชอบเพราะทำให้ไอ้หัวเหลืองทำงานไม่ได้ และซาโต้กับจังก็ทำงานขัดห้องน้ำถูพื้น เพียบ จนกลับบ้านมาช้าจนชิโอะก็ต้องนอนหน้าบ้านนะฮะแบบน่ารักแต่ก็น่าสงสาร แล้วก็ถึงวันที่ต้องเงินเดือนออกก็ซาโต้ก็ได้เงินเดือนแล้วเขาดูว่าทำไมไม่ได้เงินค่าล่วงเวลา แล้วเขาก็ไปถามผู้จัดการนะฮะ ว่าทำไมหนูไม่ได้เงินเรื่องเวลา แล้วก็เข้าไปในห้องของผู้จัดการ แล้วผู้จัดการก็บ่น น่ารักแบบนี้ก็เป็นของร้ายมันเปล่านะเนี่ย แล้วเขาก็บ่นไปเสร็จแล้วก็ได้ไปช่วยหัวเหลืองแล้วนางเอกก็ได้บ่นว่าขมขม แล้วเขาก็ได้ไปเจอซาโตะจังเอ้ยชิโอะซัง แล้วชีวิตเขาก็หวานขึ้น แล้วก็ชิโอะจังก็บอกกลับบ้านมาช้าจังเลยอย่างเงี้ย และ ซาโต้ก็พาน้องเข้าไปนอนแล้วเขาก็เดินไป ห้องลับไปห้องหนึ่ง แล้วเขาก็หันไปดูประตูแล้วเขาก็ได้เปิดกุญแจออกมา ในนั้นมันมีมีดที่มีเลือดคุ้มอยู่ น่ากลัวแล้วก็ถุงอยู่หนึ่งใบ แล้วก็ได้มีประกาศตามหาเด็กหายที่ นะฮะแล้วก็อนิเมะก็จบลงอยู่เพียงเท่านี้นะฮะ